พี่ขอพระหน่อย ขอรหัสครับ ผมขอรหัสหน่อยครับ คือเดี๋ยวเนี้ยน้องๆเห็นพี่เป็นอะไรหรอครับ คือแบบเห็นหน้าอันหลอดเอาผมทีไรอะคือแบบ พี่ครับ ขอนู่น ขอนี่ ขอนั่น ขอนั่น ขอนี่ ขอรหัส ขอแบบ ขอ ID ขอนั่น ขอนี่หน่อยครับ โอ้โห พี่ก็ต้องซื้อมาเหมือนกันนะ ผมเพื่อจะมาแจกน้องๆครับ คือจะแบบเขามาขอกันหน้าๆกันอย่างนี้เลยเหรอน้อง คือแบบพี่หลายคลิปมากเอาจริงๆเด้อพอพี่ทำกิจกรรมมาคือไม่เข้ากันนะเว้ย คือแบบทีนี้พอพี่ลงละคลิปแจกรหัสใช่ไหมแบบ ก็มาเม้นขอรหัสหน่อยครับ ขอนั่นขอนี่หน่อยครับเยอะมากใน stream เหมือนกันนะครับผมขอรหัสขอนั่นขอนี่นะครับผม คือในคลิปนี้นะครับผมพี่จะไม่เป็นผู้ใจดีอีกไงคือในคลิปนี้ อย่าพลาดนะสำหรับใครที่อยากจะได้รหัส คือพี่ลงทุนไปซื้อสุ่มรหัสไก่ตันมาให้น้องๆเลยนะครับผม คือตอนนี้พี่ได้ไปซื้อรหัสจากร้านเว็บหนึ่งนะครับผมมา เป็นจำนวน 99 บาทนะครับผมเอาไม่เยอะหรอกครับผมเนี่ยพี่ซื้อมา 99 บาทนะครับผมเพื่อจะมาแจกน้องๆหนูๆดังนั้นกดไลค์กดแชร์ให้พี่ซานะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับผมพี่ได้ซื้อมาแล้วผมแล้วก็นี่นะผมเขาได้ส่งรหัสอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเข้าไปในรหัสโชว์นะครับผมเนี่ยนะครับผมตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ login มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเข้า Blox Fruits นะครับผมว่ารหัสจะเป็นยังไงไปดูกันเลยโอเคตอนนี้พี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมคุณดูครับผมเราจะมาดูกันนะผมว่ารหัส 99 บาท ที่จะเอามาแจกคุณดูมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค เนี่ยเข้ามาเริ่มแรกเลยนะครับผม เป็นตัวประมาณนี้นะครับผมมีอันดับแรกเลยที่พี่เห็นนะผมขาดำซันจินะครับผมเล่นผลหนวดดำนะครับผมผลมืดนะครับผมแล้วก็มีดาบทูชิตะ แล้วก็ปืนพิษนะครับผมอยู่ในตัวนะครับผมตอนนี้เลเวล 2,400 นะครับผมเงินมี 25 ล้านนะครับผม fragment ก็คือเงินม่วงนะครับผมมีอยู่ 27,000 นะครับผม ก็อัพ stat นะผม stat เป็นอัพเป็นสายดาบนะครับผม มาดูที่ครั้งนะผมมาดูที่ผลนะผมก็สำหรับใครที่อยากได้รหัสนี้นะผมรอดูไปเรื่อยๆนะผมรอดูท้ายคลิปนะผมว่าพี่จะให้ทำอะไรนะผมถึงจะได้รหัสนี้นะครับผม มาเรามาดูที่นะครับผมอยู่ในคลังนะครับผมในคลังนะครับผมก็มีเอาอันดับแรกนะผมไปดูที่ดาบกันก่อนนะผมดาบมีเป็นดาบมี11ดาบนะผมมี11ดาบนะครับผมอันนี้พี่รู้จักครับผมบิ๊กมัมเซเบอร์ดาบของโซโลมี2อันนะครับผมแล้วก็ดาบของคาตาคุริมีทูชิตะ มียามะนะครับผมแล้วก็อันนี้หอกอะไรก็ไม่แน่ใจนะผมมีประมาณนี้นะผมแล้วก็ไปดูที่ปืนนะผมมีปืนกีตาร์วูฟ แล้วก็ปืนของอูซบนะครับผมแล้วก็ปืนพิษแล้วก็ธนูนะครับผมมี4อันนะครับผม มาดูที่ไอเทมเสริมไอเทมเสริมก็มีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับผมหลักๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมผ้าคลุมพี่ไม่รู้จักอะไรมากนะผ้าคลุมนะครับผมมาดูที่ผลปีศาจนะครับผมผลปีศาจโอ้ ผลปีศาจค่อนข้างที่จะดีนะครับผมมีผลเวนอม ฟีนิกซ์นะครับผมแล้วก็ผลได้ผลลาวาหรือเปล่าผลกระจก ผลลูฟี่ผลแสงผลเพชรนะครับผมผล dark นะครับผมผลไฟที่พี่รู้จักประมาณนะครับผมก็คือมีผลแรอยู่นะผมเท่าที่พี่ชอบนะผมก็มี2ผลนะผมผลเวนอมแล้วก็ผลฟีนิกซ์นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมคนดูครับผม อันนี้ของอะไรแตกต่างก็มีประมาณนี้ผมมีอันนี้ ไม่แน่ใจอะแต่อันนี้มีประมาณกระดูกมีประมาณ 4,000 นะครับผมกระดูกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคนดู ประมาณนี้เลยรหัสนะครับผมรหัสก็จะประมาณนี้นะครับผมรหัสสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะได้รหัสนี้นะครับผมคืออันดับแรกเลยคือเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับผม กดติดตามช่องทางพี่3ช่องทางนะครับผม3ช่องทางก็คือ TikTok YouTube เพจ Facebook นะครับผมแต่ใครที่สำหรับใครที่กดนะครับผมกดแล้วนะครับผมคือต้องตัดคลิปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมีคลิปกิจกรรมให้ตัดกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้รหัสนี้นะครับผมคือต้องยากนิดนึงนะครับคุณดูครับผม คือแบบว่าใครที่อยากได้ต้องแบบมีความสามารถนิดนึงนะครับผม ถ้าอยากให้พี่มาแจกอีกก็กดไลค์กดแชร์ซะเดี๋ยวนี้นะครับคุณดูครับผมการตัดคลิปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำเป็นราชาไก่นะครับผมให้น้องๆตัดกันมานะครับผมเป็นราชาไก่นะครับผม แล้วก็แท็กที่ TikTok พี่มานะครับผม TikTok พี่ก็คือเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับผมแท็ก TikTok ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วพี่จะเข้าไปดูในมือถือนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูในมือถือว่าน้องๆแท็กอะไรพี่มาใน TikTok พี่นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับผมตัดคลิป ตึงๆหรือกวนตีนกวนตีนฮ่าๆก็ได้นะครับผมคุณดูครับผมแล้วก็ลงใน TikTok ช่องตัวเองนะครับผมแล้วก็แท็กพี่มานะครับผมในแท็ก TikTok พี่มานะนั่นเองนะครับคุณดูครับผมแค่นี้นะครับผมคุณดูครับผมประมาณนั้นเลยเดี๋ยวพี่จะให้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวพี่จะทำให้ก่อนแล้วกันนะคุณดูครับผมเดี๋ยวพี่จะ พร้อมที่จะตัดกันหรือยังนะครับผมอัดคลิปตอนนี้ไปนะครับคุณดูครับผม คืออัดคลิปราชาไก่ไปนะคุณดูครับผมตัดกวนตีนหรือตึงๆตัดยังไงก็ได้ครับผมตัดมาเลยนะผมพี่ส่วนใหญ่พี่ชอบนะผมพี่แนะนำนะผมพี่ชอบแนวกวนตีนกวนตีนนะครับผมตัดกวนตีนตัดกวนตีนเอาง่ายๆคือพี่ชอบกวนตีนกวนตีนนะผมตัดกวนตีนตึงๆก็ได้นะผมยังไงก็ได้นะผมเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะโอเค ฉันนะ จะเป็นให้ได้เลยราชาไก่นะว้าว ประมาณนั้น ประมาณนั้นโอเคนะผมตัดมาประมาณนั้นเลยโอเคโอเคมีประมาณนี้นะผมไม่ยากนะผมไม่ยากไม่ยากตัดแค่นี้ผมตัดกวนตีนหรือตัดยังไงก็ได้ผมตัดกวนตีนกวนตีนนะผมก็เดี๋ยวพี่จะไปเล่นโชว์ฝีมือก่อนสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับคุณดูครับผมสำหรับใครที่อยากจะรหัสนี้นะผมนิดเดียวผมไม่ยากไม่เย็นครับผม คือต้องมีความสามารถสักนิดสักหน่อยนะผม เดี๋ยวพี่จะไปโชว์แบบศักยภาพที่พี่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์พี่นะผมมา คนนี้เลย ทำอะไรกันไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มไปไหนขอสักไฟขอสักไฟ โดนอยู่ ฉันนี่กูไม่โดนมาคนดู ปั๊บโดนมันอยู่โดนอยู่โดนอยู่ เชื่อแล้วไงคุณดูครับ ปั๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โดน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 พี่เล่นไม่เป็นจริงป่ะคุณดูพี่เล่นไม่เป็นจริง ที่นี่ก็ไม่เป็นเหมือนกันที่นี่ก็ไม่เป็นเหมือนกัน ปั๊บมา ปั๊บไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ถึงบอกคุณดู เชื่อจับไม่โดนอีกแล้ว อุ้ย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 โอ้ยอ่ะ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  อุ้ยอุ้ยอ้าวกูตายแน่เลยทรงนี้คือกูตายจริง ยังหรอกนะยังหรอกนะ ปิ้ว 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 โอ้เสียขาทันจีกูสั้นยังวะ เออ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 ใจเย็นใจเย็นกูตายกูตายจริงกูตายจริงคนนี้คือกูตายจริง มาดิเอ้ยกูตายมันก็จะตายเหมือนกันครับมันก็จะตายเหมือนกันมันก็จะตายเหมือนกันแล้วกูก็จะตายกว่าไอ้เหี้ย ใช่เลยหรอ กูจะตาย ว้ากูโดนซูนกินแล้วตอนนี้คุณดูครับผม เรียบร้อย I am the ไก่ am the กากจริงๆกู ก็โอเคแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้จริงๆสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมอยากจะได้รหัสนี้นะครับผมคือตัดคลิปมานะครับผมแค่นั้นก็พอนะผมฉันอาจจะไม่ได้เลยราชาไก่ แค่นั้นพอนะครับผม ตัดคลิปราชาไก่พี่นั่นเองนะผมแล้วก็แท็ก TikTok พี่มาแค่นั้นนั่นเองนะคุณดูครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณดูครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ทำมาแล้วแท็กพี่มานะครับผมเดี๋ยวพี่จะรอดูนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตาม